กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นอ่าจะบอกว่าเป็น Ragcan หรือเปล่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็น Ragcan ครับเพราะว่าไอเทมชิ้นเนี้ย ที่ผมกำลังจะเอามารีวิวในคราวนี้ครับมันไม่ใช่ไอเทมจาก Ragcan นะผมอ่าแต่มันไม่ได้มาจากสลากสุ่มแต่มันก็เป็นไอเทม cash อย่างหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเขาเหมือนกันนะผมไอเทมวันนี้นะครับผมจะเป็นไอเทมจากอ่าแพ็กเกจ หนึ่งหมื่น เยนของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเขาครับอยู่ในอ่า Summer Package สองพันสิบเจ็ด นะครับอืม ซึ่งคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยหลายๆท่านนะครับผมน่าจะรู้จักเจ้าไอเทมที่ชื่อว่า Open Air Headphone นะครับผมหรือชื่อไทยมันกลายเป็น Open Air Headset นะครับผมซึ่งเป็นอ่า ไอเทมส่วนปากที่มีความสามารถในการลด delay อ่าลดการใช้ เอส พี แล้วก็ฆ่ามอนแล้วได้ เอส พี คืนที่ผมก็เคยไป เอาไปรีวิวสั้นๆนะครับมาแล้วนะครับผม ไอเจ้าไอเทมที่ผมกำลังจะแนะนำต่อไปเนี่ยนะครับผมมันคือไอเทมที่อ่ามาพร้อมกับเจ้าแพ็กเกจ Summer Package สองพันสิบเจ็ด แพ็กเกจเดียวกับแพ็กเกจที่ขายกับเจ้า Open Air Headphone นั่นแหละนะครับผมในแพ็กเกจนั้นนะครับมันจะมีไอเทมห้าชิ้นครับ Open Air Headphone จะเป็นหนึ่งในนั้น นะครับผมและมันก็ยังมีไอเทมอื่นๆอีกสี่ชิ้นซึ่งไอเทมที่ผมจะเอามาแนะนำก็คือหนึ่งในสี่ชิ้นที่เหลือนั้นนะครับผม อ่ะโอเค ไอเทมที่ว่านั้นก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับผม Garden of Eden Garden of Eden เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะเป็นส่วนหมวกแล้วก็ใส่แล้วมันก็จะ ดูมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับดูแบบ <laughs> กลายเป็นอะไรสักอย่างที่มันดูพลุงพลังดีเหมือนกันนะ <laughs> อ่าเวลามันมันเป็นส่วนศีรษะครับก็แน่นอนมันมี vision แบบนี้ครับจริงๆหมวกเนี้ยนะผมทำเป็น costume มาแล้วเหมือนกันนะผมเป็น costume มาแล้วเป็นหนึ่งใน costume ของอ่า ไข่สุ่มคอสสักปีหนึ่งผมจำไม่ได้ครับเป็นอยู่ใน rate ที่ค่อนข้างเกลือพอสมควร นะครับผมแต่นั่นแหละครับขนาด rate เกลือแล้วคือพอมันเป็นหมวกก็ยัง <laughs> จะบอกว่าดูดีหรือเปล่ามันก็ดูดีนะดูดูดีมีชาติตระกูลพอสมควรแต่ว่ามันก็ดู ในอีกแง่แง่หนึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันพลุงพลังเกินไปหน่อยก็ได้นะครับผม อ่ะโอเคแต่ความพลุงพลังนั้นเนี่ยนะครับผมมันมาพบกับความสามารถที่เลิศล้ำมากนะครับผม Garden of Eden เป็นส่วนอุปกรณ์ส่วนบวกอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคของมันกันก่อนนะครับผมมีหนึ่งสล็อตนะครับผมมีหนึ่งสล็อตหมวกนี้มีหนึ่งสล็อต อ่ามีน้ำหนักอยู่ที่สี่สิบต้องการเลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็ใส่ได้ทุกอาชีพครับ หมวกนี้มีค่า Defense อยู่ที่ห้าหน่วยแล้วก็ Magic Defense ศูนย์ก็คือไม่มีค่า Magic Defense นะครับผมมาโอเคสเปคคร่าวๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปอย่างเร็วนิดนึงก็แล้วกัน คุณสมบัติแรกของเจ้า Garden of Eden ก็คือ Int บวกห้า Dex บวกห้านะฮะ <laughs> ก็ตรงๆเลยไม่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก็ ตัวที่ผมใส่อยู่ก็เป็นอาชีพ Warlock นะครับก็คือจะได้ผลลัพธ์ตัวส่วนนี้เต็มๆเพิ่มทั้ง Int ทั้ง Dex ครับเออ ก็ ไม่มีไม่มีอาอาชีพไหนที่จะใช้สอง status นี้ไปมากไปกว่าอาชีพสายเวทอย่าง Warlock แล้วนะครับผมและหมวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผม เป็นหมวกสำหรับ อ่า Warlock เนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วหมวกนี้ใส่ได้กับทุกอาชีพที่เล่นสายเวทนะครับผมมันค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพที่ดีพอสมควร มาโอเค INT บวกห้า DEF บวกห้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมมาถึงเหมาะกับสายเวทนะครับผม สร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์แก่ monster ทุกเผ่า ไม่ทุกเผ่าพูดผิดทุกธาตุนะครับผมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวคูณนี้เป็นตัวคูณที่ธาตุของศัตรูนะครับผม อ่ะมันจะเป็นคนละตัวคูณกับพวกการ์ดอย่างพวก Ancient Tree ที่โจมตีเผ่า Undead ที่ใช้เวทโจมตีเผ่า Undead แรงขึ้นอะไรพวกนี้นะครับผมมันเป็นตัวคูณคนละตัวกับพวก ไอเทม Ring of Pazuzu ที่ใช้เวทโจมตี monster อ่าขนาดแรงขึ้นครับตัวคูณนี้เป็นอีกตัวคูณหนึ่งคือใช้เวทโจมตี monster ธาตุที่ระบุแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในที่นี้มันคือทุกธาตุเลย ครับผมถ้าก็มันจะเป็นตัวคูณใหม่ขึ้นมา แน่นอนว่าเวทของเราก็จะแรงขึ้นไปอีกปกติแล้วพวกไอเทมประดับทั้งหลายเนี่ยอย่างเจ้าชิ้นนี้ครับผม Metal Expander Ring เนี่ยนะครับผมก็จะมีความสามารถในการอ่า โจมตี monster ทุกเผ่าใช้เวทมนต์โจมตีไม่ทุกเผ่าใช้เวทมนต์โจมตี monster ทุกขนาดแรงขึ้นหรืออย่าง Ring of Pazuzu เนี่ยก็จะมีความสามารถนี้เช่นกันก็คือใช้เวทตีทุกอ่า ทุกอ่าขนาดแรงขึ้นแต่ว่า ไอเทมที่ทำให้ boost damage เวทโดยเป็นตัวคูณของธาตุของคู่แข่งเนี่ยมันแทบไม่มีเลย นะฮะเอ่อ Metal Expander Ring ก็ไม่ให้ Ring of Pazuzu ก็ไม่ได้ให้ตรงนี้นะครับผม Garden of Eden ให้ตรงนี้นะครับผมก็คือจะโจมตีแบบ มาทำให้ตัวคูณเวทเพิ่มขึ้นมาการใส่ Garden of Eden ก็จะทำให้เวทของเราแรงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ อ่ะโอเคครับยังไม่หมดแค่นี้ มันยังมีความสามารถในการโจมตีโดยเพิกเฉยต่อ Magic Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ monster ทุกเผ่านะครับ ผมใช้คำว่า monster ทุกเผ่าแต่จริงๆมันเจาะเกราะเวทกับทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ผู้เล่นนะครับผม ในภาษาญี่ปุ่นถ้ามันเขียนว่าโจมตีโดยไม่สน blah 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 กับ monster ทุกเผ่ากับทุกเผ่า มันรวมถึงผู้เล่นด้วยนะครับผม ไอเทมหลายๆชิ้นแต่ที่อ่า ที่แบบในในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันระบุว่าโจมตี monster ทุกเผ่าแรงขึ้นมันจะรวมถึงผู้เล่นด้วยแต่ว่าตอนมันถูกเอ่อ impel เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์อื่น อ่ามันอาจจะไม่ได้รวมถึงผู้เล่นอันนี้ก็ต้องดูว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์จะมีความแตกต่างไงแต่ใน JRO เนี่ยถ้าเขาระบุแบบนี้แปลว่ามันรวมผู้เล่นด้วยครับเจาะเกราะผู้เล่นแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ๋อผมนึกออกแล้ว Magician Glove เอ่อไอถุงมือเวทนั่นแหละจริงๆแล้วมันเจาะเกราะผู้เล่นด้วยนะครับในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยที่ถูกนำที่ไอ Magician Glove ถูกนำเข้าไปเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เจาะเกราะเวทซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นการที่แบบอ่า สูตรใช้สูตรการคำนวณคนละแบบกันหรือยังไงก็อันนี้ก็ไม่ทราบครับแต่ว่าใน JRO มันเจาะเกราะผู้เล่นด้วย ถ้าเขียนว่าโจมตีโดยไม่สน อ่าโจมตีโดยเพิกเฉยต่อพลังป้องกันเวทมนต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ monster ทุกเผ่าอะไรเงี้ยมันจะรวมถึงผู้เล่นด้วยใน JRO สำหรับในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนี้นะผม แต่เจ้า Garden of Eden ก็คือเพิกเฉยต่อพลังป้องกันเวทมนต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม อ่ะโอเค มันยังไม่หมดแค่นี้แน่ๆครับ หากเจ้า Garden of Eden เนี่ยนะครับ มีระดับการอัปเกรดตั้งแต่ เจ็ด ขึ้นไป ถ้าตีบวกเจ็ดขึ้นไปนะผม ก็จะโจมตีใช้เวทมนต์โจมตี monster ทุกธาตุแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้เราได้ตัวคูณตัวคูณ base ของมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วโจมตี monster ทุกธาตุแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มาถึง เมื่อตีบวกเจ็ดเนี่ยก็จะโจมตีแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นตัวคูณที่ฟังดูน่ากลัวมากนะ อืม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอครับ มันยังไม่ใช่แค่นี้ มันยังเพิกเฉยต่อพลังป้องกันเวทมนต์ของ monster ทุกเผ่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เดิมๆมันให้เจาะเกราะเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้คำว่าเจาะเกราะเวทก็แล้วกันนะผม ตอนตีขึ้นบวกเจ็ดมันให้เจาะเกราะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเจาะเจาะ Magic Defense เพิกเฉยต่อพลังป้องกันเวทมนต์ไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ครับ หากเจ้า Garden of Eden เนี่ยตีอ่าตีบวกถึงขั้นบวกเก้าขึ้นไป มีระดับการอัปเกรดตั้งแต่เก้าขึ้นไป ก็จะลดระยะเวลาไล่ skill ลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และยังเพิกเฉยต่อพลังป้องกันของ monster พลังป้องกันเวทมนต์นะฮะของ monster ทุกเผ่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมๆมันเอ่อเพิกเฉยต่อพลังป้องกันเวทมนต์มันเจาะเกราะเวทไปแล้วยี่สิบใช่ไหมตอนตีขึ้นบวกเจ็ดมันเจาะเกราะเวทอีกสามสิบพอมันตีขึ้นบวกเก้ามันเจาะเกราะเวท Magic Defense อีกห้าสิบ รวมแล้วถ้าเกิดว่าเรามีหมวก Garden of Eden ที่ตีขึ้นบวกเก้ามันจะเจาะ Magic Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือเราสามารถโจมตีโดยทะลุเกราะเวทได้แบบ สบายๆครับไม่สนพลังป้องกันเวทมนต์เลย เออ ก็คืออีกฝ่ายจะมี Magic Defense หนาแค่ไหนครับเราก็จะโจมตีเข้าด้วยแบบเจาะทะลุ Magic Defense ตรงนั้นไปเต็มๆเลยซึ่งความน่ากลัวของมันก็อ่าเทียบเคียงกับการ์ดอ่าเจ้า แคทเธอรีนเครอนที่เป็นการ์ดบอส เอ็ม วี พี นะผม High Wizard แคทเธอรีนที่เป็นการ์ด เอ็ม วี พี ใบนั้นนะครับที่จะเจาะเกราะเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะเจาะเกราะเฉพาะอ่าถ้าจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิด การ์ด High Wizard แคทเธอรีนมันจะเจาะเกราะเฉพาะอ่า monster ทั่วไปนะครับไม่นับ monster บอสแล้วก็ไม่นับผู้เล่นนะในกรณีของการ์ด High Wizard แคทเธอรีนแต่ว่า หมวกเนี่ยนะครับผม ความพิเศษของมันอย่างหนึ่งคือหมวกเนี่ยครับมันมี set combo กับการ์ดแคทเธอรีนเครอน เอ็ม วี พี ที่ว่านั่นด้วยนะผม <laughs> คือคุณจะสังเกตเห็นว่าแคทเธอรีนเครอนเนี่ยมันมีความสามารถในการเจาะเกราะเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ monster ทั่วไปอยู่แล้วนะผม ซึ่งมันทับซ้อนกับความสามารถเจาะเกราะเวทของ Garden of Eden แต่เจ้าหมวก Garden of Eden เนี่ยมันมีเซตโบนัสคู่กับการ์ด High Wizard แคทเธอรีนนะผมการ์ดแคทเธอรีนเครอนที่เป็น เอ็ม วี พี นี้อยู่ด้วยนะผมซึ่งอย่างที่เห็นผมก็ได้ใส่การ์ดแคทเธอรีนเครอนใส่การ์ด เค เค บอส เค เค ไปแล้วนะครับผม High Wizard ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผม เมื่อเราสวมใส่เจ้าหมวก Garden of Eden นี้คู่กับเจ้าการ์ดอ่า High Wizard แคทเธอรีนนะครับผม สิ่งที่เราได้ก็คือ ลดระยะเวลาไล่ skill ลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะบอกว่าลดเฮ้ยลดไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไล่ไร้หลอดแล้วไม่ใช่ครับอย่าลืมว่าการ์ด เค เค ไอ้ High Wizard แคทเธอรีนมันมีคุณสมบัติในการเพิ่มระยะเวลาไล่เวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะผมคุณสมบัติตรงนี้ที่มันลดไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะไปหักล้างกับในส่วนของที่มันเพิ่มระยะเวลาไล่ skill ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจ้า High Wizard การ์ด High Wizard แคทเธอรีนไปนะผมก็เท่ากับว่าการไล่เวทของเราจะไม่ช้า จะไม่ช้าลงแล้วนะครับผมแต่ว่า มันไม่ใช่แค่หักล้างครับ มันยังมีคุณสมบัติที่น่ากลัวอย่างหนึ่งครับ มันก็คือการลด cooldown ของสกิล Intensification หรือ Telekinesis Intense ในเวอร์ชัน J ในใน JRO จะชื่อนี้ครับ Telekinesis Intense นะครับผม จะลด cooldown ของสกิลนี้ลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะฮะสองนาทีเลยนะ เออ ปกติแล้วสกิล Intensification Telekinesis Intense เดี๋ยวพอกดแล้วมันจะเป็น buff ที่ทำให้เราโจมตีด้วยเวทมนต์ธาตุวิญญาณ แรงขึ้นหลายเท่าตัวครับ แต่ว่ายิ่งเราใช้เลเวลสกิลที่สูงอ่ะ cooldown มันก็จะยิ่งเยอะยิ่งนานขึ้น แล้วก็อ่า ผลของระยะเวลาสกิลของมันจะสั้นลงครับ ใน JRO ที่เลเวลห้าสกิลนี้ที่เลเวลห้าเนี่ย มันจะมีผลแค่ สามสิบ วินาที แต่ cooldown ของมันคือ สองร้อยหกสิบ วินาที อ่า cooldown มันคือ สองร้อยหกสิบ วินาที แต่ว่าถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์อื่นในเซิร์ฟเวอร์โลกทั่วไปเนี่ย ที่เลเวลห้าเนี่ยผลลัพธ์ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า cooldown มันถ้าจะไม่ผิดคือ ห้า นาทีนะครับผม ห้า นาทีเนี่ย ถ้าเราสวมใส่ร่วมกับเจ้าอ่าการ์ดบอสเนี่ย มันก็จะลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีใช่ไหมก็คือลบไป สอง นาที ถ้าหมวกเนี่ยไปโผล่ในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไป แล้วก็เราใส่การ์ด High Wizard Catherine ไปเนี่ย มันก็ cooldown ก็จะเหลือ สาม นาที เราก็จะใช้งานมันได้บ่อยขึ้น แต่ในกรณีของ JRO เนี่ย อย่างที่บอกครับที่เลเวลห้าไอ้สกิล intensification ที่เลเวลห้าเนี่ย cooldown ของมันคือ สองร้อยหกสิบ วินาที ลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วินาทีนะผมอืมมันจะได้ใช้ได้อ่าใช้งานได้ถี่กว่านะผม อ่า ซึ่งมันก็เป็นถือเป็นไม้ตายของเจ้าอ่าการ์ดบอสตัวนี้ครับ High Wizard Catherine แต่ว่าหมวกนี้ครับก็มีการเขียนดักไว้แล้วว่า คือถ้าคุณถอดอุปกรณ์นี้ออก ถ้าคุณถอดหมวกนี้ออก สถานะ Telekinesis Intense ก็จะหายไปด้วยครับผมก็คือ คือตัวเกมจะไม่ให้คุณโกงอะนะครับเอาง่ายๆเออลด cooldown ให้แล้วคุณไม่ต้องมาโกงไปเปลี่ยนไปสับหมวกอื่นนะครับ ไม่มีประโยชน์นะฮะ <laughs> อ่าก็คือคุณจะต้องใส่หมวกนี้ในระยะเวลาผลของสกิลไม่งั้นถ้ามีการเปลี่ยนหมวกขึ้นมา ก็คือผลของสกิลนี้ก็จะหายไปนะครับอ่ะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Garden of Eden ความสามารถโดยรวมมาแต่จริงๆ ถ้าเราไม่ได้ใส่การ์ดไอ้ High Wizard Catherine ที่เป็นบอส เอ็ม วี พี เนี้ยนะครับผมจะเห็นว่ามันใช้งานไม่ใช่แค่เฉพาะ Warlock เท่านั้น แต่ว่าทุกอาชีพที่เล่นสายเวท สามารถใช้งานมันได้หมดเลยนะครับผมความสามารถในการเจาะ Magic Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังใช้เวทมนต์โจมตี monster ทุกธาตุแรงขึ้นสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังลดระยะเวลาร่ายสกิลอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นนะครับผมทุกอาชีพที่เล่นสายเวทได้ประโยชน์หมดเลยนะครับผมโดยเฉพาะเจาะ Magic Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ใครๆก็ชอบอยู่แล้วสายเวททุกคนชอบอยู่แล้วนะผมแต่ถ้าในกรณีของ Warlock เนี่ยก็ถ้ามาใส่คู่กับการ์ด เค เค เนี่ยมันก็จะช่วยในการช่วยเรื่องในการทำให้เวทวิญญาณแรงขึ้นด้วยในการลด cooldown ของสกิล Telekinesis Intense อ่า Intensification Intensification นี้ลงไปนะผม ทีนี้ ด้วยความที่ combo นี้ครับอ่า Garden of Eden กับการ์ด High Wizard Catherine เนี่ยมันลด cooldown ของ Intensification ลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ในกรณีของ JRO ผมบอกไม่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือมันมี cooldown อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ วินาทีที่เลเวลห้าใช่ไหม ทุกท่านถ้าเคยเล่น ไอ อาร์ โอ หรือว่าเล่น ไอ อาร์ โอ อยู่หรือว่าศึกษา ข้อไอเทมข้อมูลไอเทมของเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์นะครับผมหรือเคยอ่านเพจ Inside Out Japan ของผมที่ผมเคยนำไอเทม RagCan มานำเสนอ มันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งซึ่งผมก็พูดไปแล้วในช่วงต้นคลิปนะก็คือเจ้าเนี่ยนะครับผม Mental Expander Ring นะครับ แหวนนี้ในตอนมันเข้า ไอ อาร์ โอ มันมีชื่ออื่นนะผมซึ่งทำไมมันถึงแปลเป็นชื่ออ่ารู้สึกจะชื่ออะไรว่า Soul Expansion Ring ใช่ไหมทำไมถึงแปลเป็นชื่อนั้นอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมมันออกจะผิดความหมายไปหน่อยอ่ะผมจะขอเรียกชื่อมันว่า Mental Expander Ring ตามความหมายที่ถูกต้องของมันก็แล้วกันนะผม เจ้า Mental Expander Ring เนี่ยนะครับผมมันมีความสามารถหนึ่งนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่ทราบผมก็จะบอกตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผม ความสามารถที่น่ากลัวของมันอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเรียนรู้สกิล Intensification Level ห้า มันจะลด cooldown ของสกิล Intensification ลงไป เจ็ดสิบห้า วินาที ความสามารถนี้ทำงานวงละ เจ็ดสิบห้า วินาที ถ้าผมใส่ สอง วงเนี่ย ถ้าผมใส่เจ้า Mental Expander Ring สองข้างเนี่ย Intensification cooldown ก็จะลดลงไปรวมแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที ทีนี้พอมันลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีใช่ไหม ผมใส่ร่วมกับเจ้า Garden of Eden ที่ใส่ร่วมกับการ์ดอ่า แคทเธอรีนเคลอนแค่วิสาแคทเธอรีนเข้าไป combo นี้มันจะลด cooldown อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที รวมแล้วนะผม cooldown ของสกิล Intensification ผมจะลดลงไป สองร้อยเจ็ดสิบ วินาที ผมเรียนไปแล้วนะครับผมย้ำอีกรอบว่าสกิล Intensification Level ห้า ที่ JRO cooldown มันคือ สองร้อยหกสิบ วินาที ในเมื่อมันตัด cooldown ไป สองร้อยเจ็ดสิบ วินาที แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสกิล Intensification ใน JRO ถ้าคุณใส่เซต combo นี้ครบ จะไม่มี cooldown ครับ มันไม่มี cooldown จริงนะ ผมจะใช้สกิลนี้ที่ level ห้า ให้ดู แล้วผมก็ใช้ต่อเนื่อง <laughs> Intensification level ห้า ที่ไร้ cooldown เท่ากับว่าเวทสายวิญญาณของคุณ คุณจะสามารถ boost ได้ในระดับที่สูงสุดนะผม เออ <laughs> คุณจะสามารถ boost เวทวิญญาณได้ในระดับที่สูงสุดได้ตลอดเวลาเลยนั่นเอง Soul Expansion ของคุณจะโคตรแรงนะผมตลอดเวลา <laughs> นะผมแหวนนี้กับเจ้า Garden of Eden เนี่ยทำให้กำเนิดอ่า Warlock สาย Soul Expansion ที่แข็งแกร่งขึ้นมากๆขึ้นมา เดี๋ยวเราจะลองไปพิสูจน์ดูนะฮะ โอเค เข้าไป อ่ะ ก่อนอื่นเจ้าหมวก Garden of Eden เนี่ยมันลด cooldown ให้แล้วเอ้ยไม่ใช่มันลด cooldown พูดผิด ถ้าถอดออกสถานะ Intensification ก็จะหายไปอย่างที่เห็นคือ buff หายไปแล้วนะผม ผมจะขอถอดอ่าถอดถอดไอ้นี่ด้วย ผมจะขอถอดทุกอย่างถอดถอดไม้เท้าออกแล้วถอดการไอ้ Garden of Eden ทิ้งไปนะผมจะเหลือไว้แค่นี้ก่อนนะผม set starter นะผมแล้วก็ อ่าเจ้า Mental Expander Ring เหลือไว้แค่นี้นะครับผมแล้วผมจะลอง Soul Expansion ใส่ monster ดูไอ้ตัวนี้ มันเป็น monster ไร้ธาตุ Soul Expansion ยังไงให้ตายก็ไม่เข้านะเข้าเด้อมันไร้ธาตุแล้วหนึ่งเนาะ เอาเป็นตัวที่มันอ่าแท้ตัวเป็นธาตุวิญญาณแล้วกันให้มันโดนเต็มๆนะครับผม monster ธาตุวิญญาณรู้สึกจะอ่ะตรงนี้นะครับผมตัวนี้เป็นกระสอบทรายธาตุวิญญาณเลเวลหนึ่งนะครับผม ผมจะลองใส่ Soul Expansion ใส่มันโดยใส่แค่อ่า set starter เกราะผ้าคลุมกับรองเท้าบวกสิบแล้วก็ Mental Expander Ring สองข้างดูนะครับผม Damage ที่ทำได้อยู่ที่ สองพันหนึ่ง นะฮะ อ่า โอเค ต่อไปผมจะใส่เจ้า Garden of Eden นะผมที่ยัดการ์ดแคทเธอรีนเคลอนเข้าไปนะฮะ โอเค คุณสมบัติของ Garden of Eden ก็คือโจมตีใช้เวทโจมตี monster ทุกธาตุแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไล่เร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีบวกห้า เดบวกห้า แล้วก็เจาะ Magic Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูการเจาะ Magic Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับการโจมตี monster ทุกธาตุแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ผลไหม ผมบอกนิดนึงว่ากระสอบทรายพวกนี้นะครับผมมีค่า Magic Defense อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับผม แปลว่าปกติแล้วเวทผมอะถ้าไม่เจาะ Magic Defense เลยมันจะเบามากนะฮะ อ่ะ คราวนี้ผมผมจะใส่ Garden of Eden แล้วจะลองใช้ Soul Expansion ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ จากตอนแรก damage มันค่อนข้างเบาครับ พอผมใส่เจ้า Garden of Eden ไปปุ๊บ คุณสมบัติเจาะ Magic Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงาน นะครับผมจะเห็นว่า damage มันเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียว ถ้าผมกด Intensification เข้าไปด้วย damage ก็จะแบบทะลุทะลวงมากยิ่งขึ้นนะ อย่างที่เห็น ผมไม่ใส่ไม้เท้านะ ผมใส่แค่ starter เกราะผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ Mental Expander Ring สองข้างเท่านั้นเองนะผม ไม้เท้าก็ไม่ได้ใส่ครับ ค่า status ประมาณนี้นะผม damage ที่ทำได้ก็ถือว่า ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ <laughs> ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละครับสำหรับเจ้า Garden of Eden ทีนี้นะครับผม ข้อดีอย่างหนึ่งของเจ้า Garden of Eden เนี่ย นอกจากว่า มันมีคุณสมบัติที่ว่าไปแล้ว ที่ว่ามาทั้งหมดแล้วในการเจาะ Magic Defense แล้วก็โจมตีใช้เวทโจมตี monster ทุกธาตุแรงขึ้นแล้วนะผม อีกความสามารถหนึ่งที่มันค่อนข้างน่าสนใจ เฉพาะที่จะมีเฉพาะใน เจ โอ เท่านั้นก็คือ Garden of Eden เนี่ยนะผมเป็นไอเทมชิ้นแรกของเกมนะผมที่สามารถ enchant ปลดปล่อยสัจธรรม Release of Truth ได้ เอ่อผมมีอันอยู่อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือ Garden of Eden ชิ้นหนึ่งที่ผม นำไป enchant มาแล้วนะผมก็ใส่การ์ด อ่า High Wizard แคทเธอรีนไว้เหมือนกันนะผมแล้วก็ได้ทำการ enchant ปลดปล่อยสัจธรรมไว้แล้วนะครับผม ได้ทำการ enchant Release of Truth ลงไปในอ่าเจ้า Garden of Eden นี้แล้ว ความสามารถ Release of Truth เนี่ยนะผมก็คงไม่ต้องอธิบายซ้ำแล้วเนาะเมื่อใช้เวทโจมตีก็จะมีโอกาสแปลงร่างเป็น High Wizard แคทเธอรีน ระหว่างแปลงร่างก็จะได้อ่า Perfect Dodge บวกหนึ่งร้อยแล้วก็ใช้เวทโจมตี monster ประเภทบอสแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันเป็นไอเทมชิ้นแรกของเกมที่สามารถ enchant เจ้า Garden of Eden ได้นะครับ เพราะฉะนั้น สมัยที่ Garden of Eden วางขายใหม่ๆ ตอนที่ Summer Package สองพันสิบเจ็ด เนี่ย วางขายใหม่ๆนะครับ Garden of Eden เนี่ยที่บวกสิบแล้วเนี่ย ราคามันสูงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณแบบแบบสูงมากเพราะมันเป็นไอเทม High End End Game เลยของ Warlock และของสายเวททุกทุกอาชีพเลยในยุคนั้นนะครับผมก็คือมันจะมีราคาสูงมากแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับผม ด้วยความที่ของเจาะ Magic Defense มันก็ออกมาเยอะมากครับ แล้วก็ปลดปล่อยสัจธรรม Release of Truth เนี่ยมันก็ไม่ได้ติดได้กับ Garden of Eden อย่างเดียวแล้ว มันติดได้กับไอเทมหลายๆชิ้นแม้แต่ หมวก starter ธรรมดาธรรมดานี้ก็สามารถติดปลดปล่อยสัจธรรมได้นะครับผมก็เลยทำให้ความนิยมของ Garden of Eden มันก็ตกลงนะครับผมปัจจุบัน Garden of Eden ที่บวกสิบแล้วเนี่ยราคาจะถูกลงกว่าในยุคที่มันออกมาตอนแรกๆประมาณ หนึ่งในสามเลยนะ ก็คือมันถูกมาก แต่ว่ามันก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูง อยู่ดีครับอ่าแบบถ้าเป็นสมัยก่อนจะมีแต่สุลต่านเท่านั้นที่จับต้องได้ แต่ว่าพอมาถึงในยุคนี้ก็คือถ้าสายฟรีขยัน หรือบังเอิญการ์ดบอสระดับกลาง drop ซะหน่อยเนี่ย เราก็จะสามารถซื้อได้ละ Garden of Eden บวกสิบมันไม่ใช่หมวกที่ High End เหมือนในยุคก่อนแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้ามันใส่การ์ด เค เค มามันก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ <laughs> ครับผมถ้าใส่การ์ดใบนี้มายังไง มันก็เป็นของ High End อยู่ดี นะ <laughs> ครับผม ก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ครับ Garden of Eden มันเป็นอาวุธชิ้นแรกไม่อาวุธพูดผิด อุปกรณ์สวมใส่ชิ้นแรกของ JRO ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นและของเกมนี้ที่ Enchant ที่รองรับการ Enchant Release of Truth รองรับการ Enchant ปลดปล่อยสัจธรรม ครับผม อ่ะโอเคครับคร่าวๆจะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Garden of Eden นะผม ผมก็มีทั้งเวอร์ชันที่ Enchant แล้วกับเวอร์ชันยังไม่ Enchant นะฮะเอามาทดสอบ ผมเอามาผมซื้อผมเบิกไอเทมพวกนี้มาเพื่อทดสอบได้แหละนะครับผมต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งว่า Metal Expander Ring นะครับ ถ้าเราสวมใส่ร่วมกับ Enchant Release of Truth เนี่ย มันทำให้เจาะ Magic Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ซึ่งมันก็ไปซ้ำซ้อนกับคุณสมบัติของ Garden of Eden ที่มันเจาะ Magic Defense ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไง เออ <laughs> พอมาใส่ร่วมกันมันก็เลยจะเกิดคำถามว่าอีหยังวะขึ้นมา คือมีเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับ Warlock ในปัจจุบัน Garden of Eden ก็เลยเสื่อมความนิยมลงไป ไม่ใช่แค่ Warlock เกือบทุกอาชีพสายเวทเนี่ย Garden of Eden จะเสื่อมความนิยมลงไปมากแล้วนะครับผม แต่ก็ยังถือเป็นไอเทมที่น่าจับตามองอยู่นะในยุคนี้นะครับผม อย่างที่บอกมันเป็นไอเทมที่ออกมาตั้งแต่ สองพัน อ่า ปี สองพันสิบเจ็ด อะ Summer Package สองพันสิบเจ็ด ก็คือนานมาก อันนี้ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด มันผ่านมา สี่ห้าปีแล้วนะผม มันก็ถือเป็นไอเทมที่ตกลงตกยุคไปตามกาลเวลาแต่ มันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีนะผมแข็งแกร่งในแบบของมันอยู่ดีเนาะ อ่ะโอเคครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในคลิปนี้ครับ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ไอเทมนี้นะครับผมจะมีโอกาสเข้าเซิร์ฟเวอร์อื่นหรือเปล่าก็ <laughs> คิดว่า อืม <laughs> ไม่รู้สินะ อย่าลืมว่าไอเทมนี้มันเป็นไอเทมที่ combo กับการ์ดบอส เอ็ม วี พี ด้วยนะผม การที่มันจะไปโผล่ในเซิร์ฟเวอร์อื่น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากนะ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่แต่ละเซิร์ฟเวอร์ว่ามันจะมี โอกาสได้สัมผัสกับมันไหม ถ้ามีก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะผม โอเคครับ พบกันไปอีกครั้ง ในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
うるりうるりあれ隙間風防ぐ術は知ってるけどこの手はまだかじかんだまま。